สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับพบกับผมเอ็มคนล่าฝันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็พามาดูรถพ่อน้องจรวดนะครับมาไถเบิก หน้าดินนะครับวันนั้นก็ พามาดู ตอนยกร่องแล้วเนาะตอนนี้ก็พามาดูตอนไถเบิกหน้าดินนะครับ วันนี้ก็พอดีต้นมันเหลือนะครับประมาณ10กระสอบก็จะเอามาลงแปลงนี้เนาะ นี่ครับ ก็หญ้าก็ เยอะอยู่อู้หุยหอย ใหญ่จัง อาหารปลาไหลผมเนี่ยเจอแล้ว1ตัว2ตัวโอ้ได้แล้ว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  นี่นะครับผม โอเค โอ้ เต็มดีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยาง บิสโตนนะครับ750 16นะครับก็มีหลายๆคนถามมาเนาะก็เดี๋ยวผมให้ดูนะครับตอนน้องหยุดรถเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ กระทะก็จะเป็นกระทะเดิมของรถไถนะครับหาแค่ยางมาเนาะแล้วก็ ใช้ยางเดิมยางในก็ตัวเดิมเนาะไม่ต้องใช้ยางในรถ6ล้อก็ได้นะครับใช้ยางในรถไถเดินตามธรรมดานะครับก็ประหยัดไปอีกเนาะ นี่นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นน้องจรวดนะครับนั่งอยู่บนรถไถ กำลังซนเลยครับตอนนี้ มาแล้วมาแล้ว นี่นะครับผม เสียงนิ่มมากเลย เครื่องตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง ยันมา TF 115นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ ไปอัพมานะครับใส่ เครื่องในของ150นะครับ เสียงก็ จะหอบอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ว่าของผมนี่ ออกมาจากศูนย์นี่มันไม่หอบแบบนี้เนาะเวลาทำงานนอกจาก มันเหนื่อยจริงอะมันจะหอบ ส่วนมากจะไม่หอบเท่าไหร่ หอบประมาณนึงเนาะ แต่ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะหอบอยู่ ตลอดเวลานะครับ โอ้โหเจอหอยแล้ว ช่วยมาแล้วโอ้ นิ่มมากเลยนะครับ นี่นะครับ ใครบอกว่ายาง เรเดียนนะครับยางโล้นนี่ไถไม่ดีนะครับลื่นไม่สนุกอย่างนั้นอย่างนี้นะครับต้องลองมาใช้ดูก่อนเนาะ แล้วจะติดใจนะครับ เพราะว่าไถนี่มันลื่นก็จริงเนาะแต่ว่า มันไปได้เสมอนะครับ ลื่นนิดๆหน่อยๆก็มันไม่ใช่ปัญหานะครับ ได้ยางพอเวลาเจอดินทรายอะไรเงี้ยเวลาทุบของก็ถ้าเป็นยางดอกมันก็จะตะกุยนะครับตะกุยลงลึกนะครับ แต่ตอนนี้ก็จะ ไม่ตะกุยนะครับ ก็มันก็จะดีคนละอย่างนะครับแต่ก่อนก็ใช้ยางดอกมานะครับพอเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวนี้ก็ รู้สึกว่ามันจะสนุกกว่านะครับ ก็เลย ใช้ตัวนี้มานะครับก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วนะครับ แถวขุขันธ์ภูสิงห์นี่ก็ส่วนมากนี่ก็จะเป็นแบบนี้ทั้งนั้นนะครับเกือบทั้งหมดแล้ว หอย นี่นะครับผมเชอรี่ ผมอ้วนน่าดูเลย ตำส้มครับผม เอา เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยจะร้องเลย โอ้กูมันใส่กูมันใส่ไอ้
ตัวใส่ไอ้ แจ๋ว โอ้บวกไฟนอนของแท้นะครับ <laughs> โอ้ นี่ครับมาแล้วนะครับนี่ก็ดินก็ยังเปียกๆอยู่นะครับ ดินยังไม่แห้งเท่าไหร่เนาะ นี่นะครับผม วินหน้าที่ใช้ก็จะเป็น วินเครื่องนี่6 นิ้วนะครับส่วนวินหลังก็10 นิ้วนะครับโครงบิ๊กจิ๋วนะครับ บิ๊กจิ๋วตัวนี้นี่ตัวแรกนะครับ โอ้ยไปไม่ทันนะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูยางนะครับ แวบ นี่นะครับผม วิสโตนนะครับ ไหนล่ะนู่นอยู่ข้างล่างนะครับผม75016นะครับแต่ว่าเลขมันกลับเนาะนี่นะครับผมก็ใช้กระทะเดิมนะครับ กระทะเดิมยางในตัวเดิมของรถไถธรรมดานะครับเราหาขยางมานะครับแล้วก็ ใส่ได้เลยนะครับ ลองเอาไปใส่ใช้กันดูนะครับ ถ้าเป็นยางผ้าใบนี่ไม่แพงนะครับประมาณเส้นหนึ่งก็300-400นะครับ ก็ใช้ดีเหมือนกันครับแต่ว่าก็มันเป็นยางผ้าใบเนาะ มันก็ถ้าจะเอาความสวยด้วยก็ต้องเป็นเรเดียนแหละครับผม โอ้เดินไม่ทันนะครับ ไปหอย เก็บหอยด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ก็อาจจะย้อนแสงหน่อยๆเนาะ นี่โอ้ดิน นี่นะครับ โอ้หอบดีจริงๆนะครับ สงสัยผมต้องไปทำท่อแบบนี้แล้ว หอย ไป โอ้ดินยังลื่นๆอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็รถก็จะวิ่งไปตรงเนาะเราก็ไม่ต้องไม่หมดแรงนะครับ นี่นะครับ โอ้ดิน นี่นะครับโอ้ ถ้ารถวิ่งไม่ตรงนี่ เหนื่อยนะครับไถ ไร่หนึ่งก็เหนื่อยเนาะ ไปแล้ว โอ้เดินตามไม่ทัน ยานะครับ ถนนยาเยอะ ถ้ามีรถไถใหญ่ก็สบายแล้วครับแต่ว่าก็ไม่มีเนาะ จะจ้างเขาก็ยังว่าแหละครับ จ่าย ได้ผลผลิตมาก็จ่ายแต่ค่าปุ๋ยค่ารถไถนี่มันก็ แทบจะไม่เหลือ ถ้าราคามันไม่ดีนะถ้าราคาดีๆก็ได้กว่าข้าวนะครับได้กว่าปลูกข้าว หอยละ หอยเน่าหอยเน่าหอยเน่า ลื่นนะครับลื่นของแท้นี่ลื่นของแท้ โอ้ นี่นะครับ ผมมาถ่ายแป๊บเดียวเองนะครับนี่ครับได้น้องใหญ่ๆแล้วเนาะนู่นนะครับ แป๊บเดียวเองนะครับ ไป แบบนี้เราเดินตามเลยนะครับ นี่นะครับผม โอ้ตอนนี้ดินแข็งเนาะ ดินแข็งด้วยหญ้าด้วยนะครับ โอ้ ไถ10 รอบแล้วเดิน10 รอบเราเดิน10 รอบด้วยแหละไป นี่นะครับผม ช่วงนะครับเดี๋ยวมาดูมุมนี้นะครับ โอ้ เสียงนี่ลื่นเลยนะครับ แล้ว อ้อมอ้อมอ้อม โอ้ลื่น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  ไปเดินตามเลยเรารอบนี้ โอ้โค้งของนอกโค้งของนอก ตอนนี้หญ้าก็จะเยอะนะครับถ้าหญ้ามันเข้าไปติดเราต้องจอดเก็บออกนะครับ ไม่งั้นนี่มันก็ถูๆไปเนาะนั่นนะครับเอาแล้ว โอ้หญ้าเยอะ ตัวนี้นี่น้องเขาตั้งกำเลี้ยวไว้สูงนะครับมันก็จะดีดๆเนาะ มันก็จะได้ยินเสียง แก๊ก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 นะครับช่วงตึงๆเนาะ เอา นี่นะครับ ตรงนี้นี่ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะครับตรงนี้นี่จะเสร็จแล้ว แฟบใหม่แล้วนะครับผมนี่นะครับ แล้ว ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ